สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แมนจะพามาชมที่นานะครับ เป็นที่นาที่ดินโคราช number สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นที่นาติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ที่นาแปลงนี้จะอยู่ใกล้แหล่งชุมชนใกล้หมู่บ้านด้วยครับผม ถ้าท่านใดนะครับที่จะซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับกรุณาฟังรายละเอียดในคลิปที่แมนจะพูดแล้วก็ได้อธิบายด้วยนะครับผม เดี๋ยวแมนจะเริ่มอธิบายไปค่อยๆอธิบายไปนะครับ ที่นาแปลงนี้นะครับ เป็นที่นาถนนคอนกรีต พร้อมไฟฟ้าประปามีเพื่อนบ้านติดคลองน้ำสาธารณประโยชน์ ตัดผ่านที่ดินนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับว่าที่นาแปลงนี้นะครับ ถูกคลองน้ำสาธารณประโยชน์ตัดผ่านที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ คุดแดงเนื้อที่ สิบ ไร่ สามร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา สองแสนห้าหมื่น บาทต่อไร่นะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่นา แต่ถูกคลองน้ำสาธารณะนะครับ ตัดผ่านกลางที่ดินจึงทำให้ที่ดินแปลงนี้ครับผม ถูกแบ่งแยกออกจากกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับในการใช้น้ำทำการเกษตรของหมู่บ้านครับ และตอนนี้เจ้าของที่ดินได้สนใจที่จะขายที่ดินแปลงนี้ครับ โดยที่คนซื้อนะครับสามารถเลือกซื้อได้ครับผม เลือกซื้อแปลงที่ดินแปลงนี้ได้สองส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับที่ดินแปลงนี้จะอยู่เบื้องหน้าของเราเลยครับผมส่วนนี้นะครับเนื้อที่โดยประมาณนะครับหนึ่งไร่สามงานนะครับ ส่วนนี้จะติดถนนคอนกรีตครับ แล้วก็ติดเพื่อนบ้านข้างเคียง แล้วก็ติดคลองน้ำสาธารณะไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ บริเวณคลองก็จะเป็นถนนเรียบคลองสาธารณประโยชน์นะครับ แปลงนี้จะเป็นรูปที่ดินนะครับ ที่ถูกคลองตัดผ่านเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมครับผม บริเวณตรงนี้คือหน้าถนนที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ เนื้อที่โดยประมาณนะครับหนึ่งไร่สามงานครับผม ถ้าได้มาซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ ต้องให้เจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินนะครับ มาวัดจำนวนเนื้อที่อีกทีนะครับ แมนได้วัดคร่าวๆนะครับ เนื้อที่โดยประมาณหนึ่งไร่สามงานนะครับ ในการรังวัดแบ่งแยกที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ได้ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนให้ครับผมเพราะว่าต้องให้ช่างรังวัดที่กรมที่ดินนะครับ มาทำการคำนวณครับ แล้วก็วัดรังวัดแบ่งแยกที่ดินแปลงนี้ทั้งสองแปลงออกจากกันนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็คือถนนครับผมถนนเลียบคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ตรงบริเวณที่แมนถ่ายทำด้านหน้าคือคลองสาธารณประโยชน์นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับไม่ได้มีน้ำอยู่ในคลองครับผมเพราะว่าแมนมาถ่ายทำตอนหน้าแล้งนะครับ หน้าที่เขาได้เกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ของน้ำเส้นนี้นะครับจะปล่อยน้ำเพียงแค่ช่วงทำการเกษตรเท่านั้นครับผม ส่วนที่ช่วงที่ไม่ได้เก็บเกี่ยวไม่ได้ทำการเกษตรนะครับ เขาจะหยุดปล่อยน้ำไว้ครับ เพื่อประหยัดการใช้สอยนะครับ ทรัพยากรน้ำครับ เดี๋ยวเราชม แปลงสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเดี๋ยวแมนจะพาไปชมแปลงใหญ่นะครับผม มากันเลยครับเดี๋ยวแมนพาไปชมแปลงใหญ่นะครับ ส่วนแปลงใหญ่นะครับจะติดถนนคอนกรีตแค่นิดเดียวเองครับผม ส่วนถนนนะครับจะไปติดทางถนนเลียบคลองสาธารณประโยชน์มากกว่านะครับผม ตามรูปเลยนะครับแมนขึ้นรูปให้ชมครับ แปลงใหญ่นะครับคือส่วนแปลงที่สองครับเนื้อที่โดยประมาณแปดไร่สองงานนะครับผมส่วนนี้ก็จะติดถนนครับเพียงถนนทางโค้งนะครับแล้วก็จะติดถนนลูกรังสาธารณประโยชน์ครับเป็นถนนเลียบคลองนะครับแล้วก็จะมีไฟฟ้าประปานะครับอยู่ด้านหน้าที่ดินครับฝั่งที่ดินเราจะมีเสาไฟฟ้าปักอยู่นะครับตามถนนเลียบคลองเลยครับ ผู้ซื้อสามารถนะครับเลือกซื้อได้ครับว่าต้องการแปลงใหญ่หรือแปลงเล็กนะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเลยเวลาเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับจึงจะเห็นว่าวิวทิวทัศน์นะครับจะมีการแห้งแล้งครับผมจะเห็นฟางข้าวนะครับเนื่องจากช่วงนี้ครับผมเป็นการเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเราจะเห็นถนนเลียบคลองและมีเสาไฟฟ้าปักอยู่ตรงด้านหน้าที่ดินแปลงใหญ่นะครับ น้ำในคลองก็จะแห้งประมาณนี้เลยครับตอนนี้เป็นเดือนมกราคมนะครับผม น้ำจะมาช่วงทำนาอีกครั้งนะครับ บริเวณนี้คือแปลงใหญ่ครับเนื้อที่โดยประมาณนะครับผม แปดไร่สองงานนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจที่ดินแปลงนี้ครับสามารถติดต่อสอบถามแมนได้หรือว่าถ้าไม่เข้าใจรายละเอียดนะครับก็สามารถมาขอข้อมูลรายละเอียดจากแมนได้ครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแมนยินดีให้ข้อมูลครับผม ตามนิ้วแมนเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับผมที่ดินแปลงใหญ่ครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับอยู่ด้านบนครับผมโฉนดทั้งสิ้นนะครับรวมทั้งหมดสิบไร่สามร้อยห้าสิบตารางวาครับถูกถนนตัดผ่านไปตรงกลางนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับจะใกล้เพื่อนบ้าน ใกล้ถนนลาดยางนะครับ หมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่ง กิโลเมตรครับ ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด ใกล้แหล่งชุมชน หรือว่าจะใกล้ร้านขายของชำต่างๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ ถ้าท่านใดนะครับที่มาอยู่ที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ มาสร้างบ้านอยู่ที่ดินแปลงนี้แล้ว อยากจับจ่ายใช้สอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็อยู่ห่างแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับ หรือว่าถ้าอยาก เข้าไปในตัวอำเภอนะครับ จะห่างอำเภอโนนไทยครับ สิบสอง กิโล ห่างอำเภอโนนสูง สิบสอง กิโลครับ ห่างอำเภอเมือง สามสิบ กิโล หรือว่าจะห่างกรุงเทพมหานครนะครับ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ อำเภอโนนไทยนะครับ ถ้าอยากจับจ่ายใช้สอยครับ ก็จะเป็นโลตัสใหญ่ครับ ในโลตัสใหญ่ก็จะมีร้านทอง มี เค เอฟ ซี ครับ แล้วก็มี เอ่อ ร้านขายของต่างๆนะครับ มีตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าปั๊มน้ำมันปตท หรือว่าสถานที่ราชการต่างๆนะครับ หรือว่าจะไปตัวอำเภอโนนสูงก็ได้นะครับ ก็จะมีทุกอย่างครับ คล้ายๆกับโนนไทยเลยนะครับ แต่แค่จะไม่มีโลตัสใหญ่ไม่มี เค เอฟ ซี เท่านั้นครับผมระยะนะครับอยู่กึ่งกลางเลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้จะห่างประมาณ สิบสอง กิโลครับสำหรับตัวอำเภอทั้งสองตัวอำเภอนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับผม แมนไม่ได้ขับรถพามาให้ชมนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้แมนจะขับพาออกจากที่ดินแปลงนี้ไปหาถนนลาดยางกันครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ชมคลิปแมนอยู่หรือว่าชื่นชอบแมนนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าชมคลิปแมนนะครับแมนฝากเลยครับฝากกดไลค์ให้แมนด้วยครับผมเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้แมนนะครับ เพื่อได้ทำคลิปวิดีโอดีๆ หรือว่าหาที่ดินสวยๆนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันต่อไปครับ บรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆนะครับ จะอยู่ในช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าเขียวขจีเลยครับ หน้านั้นนะครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาจะปลูกข้าวได้ผลผลิตทุกปีครับ ข้าวสวยข้าวงามครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ สังเกตได้จากฟางข้าวนะครับ ถี่มากเลยครับผมฟางข้าว แสดงว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ นาดีมากเลยครับผม ข้าวดีมากเลย และสำหรับคลิปนี้นะครับ แมนคงขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ เดี๋ยวไปรับชมการเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ